สวัสดีครับ สวัสดี อ่าพี่พี่ เกษตรกรทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะมา รีวิวการใช้งานนะครับผมปั๊ม บาดาลนะครับผมโซลาร์เซลล์นะครับ อ่ายี่ห้อแฮนดูโร่นะครับผมขนาดหนึ่งแรงนะครับ แล้วก็ใช้ เป็นแผงโมโนสามแผงนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เวลา กี่โมงเอ่ย เวลา ไม่เห็นเก้าโมงนะครับผม เก้าโมง สี่สิบนะครับผม ตอนนี้ก็ แดด อ่ากำลังเริ่มแรงนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดู น้ำนะครับ ตอนนี้ก็ ทำการเติมไปอ่าบนสระนะครับ ชุดโครงสร้างนะครับผมก็ อ่าในงบที่ผมติดตั้งไปนะครับ ก็จะได้เทขา อ่า โครงสร้างโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ ประมาณสี่จุดนะครับผม ส่วนปากบ่อนี้ผมเทเองนะครับผม อืม แล้วก็ส่วนผืน ผืนตรงนี้นะครับ ผมก็เทเองนะครับ อ่าไม่เกี่ยวกับชุดติดตั้งนะครับผม บ่อนี้ก็เป็นบ่ออ่าขนาดสี่นิ้วนะครับผม ผมก็ได้ไปขออนุญาตกับอ่ากรมทรัพย์ที่จังหวัดนะครับ ผมพามาดู กล่อง control นะครับอ่า ครับผม กล่อง control เรื่องการอ่าน <laughs> ค่าไฟผมก็ ยังไม่ค่อยเก่งนะครับผม ก็สามารถอ่าชี้แนะอ่านผมได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอ่านกันยังไงนะอ่านค่านะครับผม ครับ อันนี้น่าจะรอบหรือเปล่านะครับผม รอบมอเตอร์หรือเปล่า นะครับ ครับ ชุดนี้ก็รับประกันนะครับผมสองปีนะครับ ผมพามาดูแผงนะครับเป็นแผงยี่ห้อ เอ่อแมกนัมนะครับผม แมกนัมรุ่นฮันเตอร์นะครับขนาดสี่ร้อยวัตต์นะครับ ครับ นี่ก็เป็น แผงนะครับผมแผงเมโน สี่ร้อยบาทนะครับสามแผง บาดาลบ่อนี้นะครับอ่าผมหย่อนไป สามสิบเมตรนะครับผม น้ำปากบ่อก็อยู่ที่ประมาณ ไม่เกินสิบเมตรนะครับ น้ำปากบ่อนะครับผมตอนนี้แดดมาละเมื่อกี้ แดดหายนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูน้ำนะครับผม น้ำที่กำลังเติมสระครับ ครับ อ่าท่อที่ผมดูดขึ้นมานะครับเป็น ตัวนี้เป็นท่อส่งน้ำนิ้วครึ่งนะครับผม เป็นท่อส่งน้ำนิ้วครึ่งนะครับ เห็นไหมครับ โอเคก็น่าจะพอเห็นนะครับผม ก็ลงทุนนะครับจะทำเกษตรนะครับผมในพื้นที่ อ่าที่เราล้อมรั้วนี่นะครับ ก็จะมีเลี้ยงปลานะครับผมเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยนะครับผม แล้วก็ปลูกพืชผักนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ ดูเรื่อยๆนะครับผม อ่าถ้าพี่ท่านใดนะครับ อ่า สนใจในการ อ่าเจาะบาดาลพร้อมติดตั้งนะครับผมก็ ผมจะขึ้นเบอร์โทรของ ช่างไว้ให้นะครับผม ชุดติดตั้งตัว ตัวนี้นะครับผมติดตั้งไปที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับผมแล้วก็งบที่ผมเจาะบาดาลไปนะครับก็เป็น อ่าเจาะด้วยระบบลมนะครับบ่อสี่นิ้วนะครับผม อ่าทั้งชุดติดตั้งนะครับผมแล้วก็อ่า อ่าการเจาะบาดาลนะครับก็ รับประกันสองปีนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม กด ไลค์นะครับแล้วกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องนะครับ